บทบาทของพระเอกน้องเบิร์ด สถาพร พร้อมด้วยพระเอกน้องกุ้งชัยชาญ มีความสำคัญอย่างไรในท้องเรื่องแก้วตาแม่ น้องเบิร์ดสถาพรพร้อมด้วยน้องกุ้งชัยชาญ
ข้าราชการ ทหารกา เราไม่เคยกาเคยกัน เดินตามช่อง ของราชัน ไม่เคยเย้ยหยันดีเยี่ยม
ผมเดินตามช่อง ขององค์กษัตริย์ ไม่เคยจะขัด คุณข้อง ผมไม่เพ้อภัย ใจลำพอง ทุกคน ยกย่องดีเยี่ยม
ผมเดินตามช่อง ของทรงชัย ไม่ผิด วินัย ธรรมเนียม เป็นยังไงบ้าง อยู่ใต้ร่มพระบรมที่สมภารของพระองค์ท่าน
ทุกวันนี้อยู่สุขสบายดีมีแต่ความสุข
ทุกวันนี้เราสองคนพี่น้องรับราชการอยู่กับพระองค์ท่านชัยการ ได้เป็นข้าราชบริพารของพระองค์ท่านก็ถือว่าเป็นบุญของเราสองพี่น้องยิ่งนัก
นั่นน่ะสิพี่ วันนี้ ได้ยินข่าวมาว่าพระองค์ท่านเนี่ยสั่งทหารทุกหน่วยทุกกองขึ้นเฝ้า ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร
หากไม่มีเรื่องสำคัญพระองค์ทุกท่านคงไม่เรียกทหารทั้งฝ่ายหน้าและฝ่ายในขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรงหลวงอย่ามัวชักช้าเรารีบไปกันจะดีกว่า
งั้นรีบไปซะดีกว่า ตัวเอ๋ยตัวเราเอ๋ยไม่อยู่ช้าจะเดินทางมุ่งหน้า ตัวข้าเอ๋ยจะเดินทางมุ่งหน้า ตัวข้าเอ๋ย
อย่ามัวช้าๆเลยน้อง
และรีบตามไปนะพี่
เราจะสดใส ในศักดิ์ศรี เราจะสดใส ในศักดิ์ศรี รีบขึ้นเฝ้าผู้มีรีบขึ้นเฝ้าผู้มีเอ่ยดีดังใจ